สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูขวัญ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเรื่อง บทบาทหน้าที่ของเยาวชน ที่มีต่อสังคมและประเทศชาตินะคะ โดยแบ่งหัวข้อออกเป็นสี่หัวข้อคือ หนึ่ง บทบาทหน้าที่ของเยาวชน สอง สิทธิและเสรีภาพ สาม การเคารพสิทธิและเสรีภาพ สี่ ผลที่ได้รับจากการที่เราเคารพสิทธิและเสรีภาพค่ะ เรามาดูหัวข้อแรกนะคะ หัวข้อแรกคือบทบาทหน้าที่ของเยาวชนที่มีต่อสังคมและประเทศชาติ คำว่าเยาวชนนะคะ นักเรียนนึกถึงอะไรเอ่ย เยาวชนก็คือบุคคลที่มีอายุตั้งแต่ สิบสี่ ปี ถึง สิบแปด ปีบริบูรณ์นะคะ ก็คืออายุตั้งแต่ สิบสี่ ปีนั่นแหละ แต่ว่าไม่เกิน สิบแปด ปี เราเรียกบุคคลนี้ว่าเยาวชน และบทบาทหน้าที่ของเยาวชนมีอะไรบ้างเนาะ มีหน้าที่ดังต่อไปนี้เลยค่ะ หนึ่ง เป็นคนดี มีความรู้ มีสติปัญญา สอง ปฏิบัติตนตามกฎหมาย สาม มีความใฝ่เรียนรู้ สี่ มีความซื่อสัตย์สุจริต ห้า มีระเบียบวินัย หก มีคุณธรรมจริยธรรม เจ็ด มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมทางสังคม แปด มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เก้า มีส่วนร่วมในการรักษาสาธารณสมบัติ และ สิบ นะคะ จะต้องมีการสืบสานประเพณีวัฒนธรรม และภูมิปัญญาที่ดีงามของท้องถิ่น และประเทศชาตินะคะ ต่อไปเรามาเรียนเรื่องสิทธิและเสรีภาพค่ะ สิทธิและเสรีภาพนะคะ จะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปคือ สิทธิจะเป็นประโยชน์ที่กฎหมายรับรอง และคุ้มครองให้บุคคลในการที่จะกระทำอะไรเนี่ย โดยชอบด้วยกฎหมายนะคะ ส่วนเสรีภาพ เสรีภาพก็คือ ความมีเป็นอิสระในการที่เราจะทำอะไร โดยที่เราจะไม่ร่วงละเมิดสิทธิของผู้อื่น ตัวอย่างนะคะของสิทธิและเสรีภาพนะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเสรีภาพ เสรีภาพในเคหสถาน ก็คือในบ้านเรานะคะ เรามีสิทธิที่จะไม่ให้คนอื่นเข้าบ้านได้นะคะ อันนี้เป็นเสรีภาพ เสรีภาพในการเดินทาง เดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศหรือไปยังท้องที่ต่างๆ อันนี้เราก็มีเสรีภาพ เสรีภาพในการนับถือศาสนาแต่ละศาสนานะคะ ต่อไปสิทธิในกระบวนการยุติธรรม โดยที่ทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กสตรีเยาวชนหรือผู้สูงอายุ ก็มีสิทธิในการได้รับการพิจารณาตามกระบวนการยุติธรรมนะคะ สิทธิเสรีภาพในการประกอบอาชีพ จะเห็นได้ว่าทุกคนประกอบอาชีพกันได้หลากหลายใช่ไหม เพราะว่าเรามีเสรีภาพในการประกอบอาชีพ โดยประกอบอาชีพที่สุจริตและไม่ผิดกฎหมาย สิทธิเสรีภาพในด้านการศึกษา ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน โดยการศึกษาไม่น้อยกว่า สิบสอง ปี และไม่เสียค่าใช้จ่ายในการได้รับการศึกษานะคะ ต่อไปเป็นเรื่องสิทธิในการบริการสาธารณสุข และสวัสดิการแห่งรัฐ เราสามารถที่จะไปหาหมอโดยได้รับการบริการทางด้านสาธารณสุข โดยรัฐให้ความช่วยเหลือ อย่างเท่าเทียมกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริการสาธารณสุข ต่อไปเป็นสิทธิในการรับข้อมูลข่าวสารหรือเรื่องร้องเรียนต่างๆ โดยทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันที่จะได้รู้ข้อมูลข่าวสาร หรือถ้ามีเรื่องราวไม่สบายใจก็สามารถที่จะไปร้องทุกข์ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเรา ต่อไปเป็นเสรีภาพในการชุมนุมและสมาคม เสรีภาพในการชุมนุมนะคะ เราจะต้องสามารถชุมนุมได้โดยที่จะปราศจากอาวุธแล้วก็สงบนะคะ หรือจะจะตั้งกลุ่มสมาคมหรือองค์กรอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นเสรีภาพในการที่จะสามารถจัดตั้งกลุ่มได้ค่ะ อันนี้ตัวอย่างเรื่องสิทธิในชุมชน สิทธิในชุมชนเช่นอะไรบ้างคะ เช่น มีการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ฟื้นฟู จารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น หรือใช้ประโยชน์จากทรัพยากรในท้องถิ่นนะคะ อันนี้ก็เป็นสิทธิของคนในชุมชน ในการเคารพสิทธิเสรีภาพ มันมีกรอบยังไงบ้างคะ เรามาดูกันว่ามีกรอบในการเคารพอย่างไรบ้าง กรอบนะคะในการที่เราจะปฏิบัติตามสิทธิเสรีภาพนะคะ เราจะต้องป้องกันสิทธิเสรีภาพของตนของเราเองก่อน และไม่ไปละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น ใช้สิทธิตามกฎหมาย ตามศีลธรรม วัฒนธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ แล้วก็ไม่ใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหา ผลที่เราจะได้นะคะจากการที่เราเคารพสิทธิและเสรีภาพ มีอะไรบ้างเอ่ย ผลก็คือจะทำให้เป็นการช่วยเสริมสร้างรากฐานของประชาธิปไตย ลดความขัดแย้งระหว่างกัน แล้วก็สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนสังคมและประเทศชาติ ต่อไปนะคะคุณครูจะให้เราดูใบงานนะคะที่คุณครูให้ไปเรื่องสิทธิเสรีภาพ ให้นักเรียนวิเคราะห์ว่ากรณีตัวอย่างที่คุณครูให้ไปนี้เป็นสิทธิเสรีภาพเรื่องอะไรบ้าง อย่างเช่นตัวอย่างที่หนึ่ง ปัจจุบันทั้งชายและหญิงสามารถที่จะรับราชการทหารและตำรวจได้เช่นกัน อันนี้เป็น สิทธิเสรีภาพเรื่องอะไรคะ เรื่องการประกอบอาชีพนะคะ นักเรียนลองทำ ทำได้ไหมเอ่ย จากนั้นนะคะคุณครูก็มีใบงานเพิ่มให้อีกหนึ่งใบคือให้นักเรียนบอกถึงบทบาทหน้าที่ของเยาวชนที่มีต่อสังคมและประเทศชาตินะคะว่า เรามีบทบาทหน้าที่อะไรบ้าง โดยให้ทำในรูปแบบของ Mind Map นะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จบเรื่องบทบาทหน้าที่ของเยาวชนเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ